สวัสดีพี่น้องปองปลายสุขุสุคน
สวัสดีครับ
แต่ใส่ท่องใส่หยองเนาะ
เก็บเงินก็สิได้ครับ
โอ
เก็บเงินก็สิ้ได้ทั้งแหวนทั้งดำ
ย เดือดหลายเขาเต้นได้ซื้อเขาเต้นได้ซื้อเขาก็ได้ใส่ท่องใส่หยอง แล้วความกูได้ใส่แต่ฝ่ายผูกแขน
เดี๋ยวก็ได้ใส่เนี่ย
ยามใดยามกูตายพุ่นติ
เดี๋ยวก็ได้ใส่ เอาเงินเดือนก็ออกหมดทุกคนละเด้
เอาออกก็
อันนี้เงินเดือนออกนี่นี่แค่บิ๊กเดียวนี่นี่
สู้เลยกูบอก
เงินเดือนออกบิ๊กเดียวนี่เพราะว่าเฮ็ดหลายแนว
อืม เอาซัวออกเป็นซัวออกปีสิบ่ได้ซื้อเครื่องบินพุ่นติเฮ็ดจั่งใด
เอาก็สร้างบ้านดีบ้างคันนี้ได้บ้านหลังนึงแล้ว อันนี้ซื้อทองซื้อเป็นของขวัญให้เจ้าของ
เอาคือเลิศแท้
ได้บ้านหลังนึงแล้ว
อันนี้น้องกรเด้อพี่น้องน้องกรเป็นคนที่เก็บเงินได้ดีอยู่มาย่างมาทางพี่ก่อน
ขอขอแจกเงินพี่น้อง
ไปอีแกกสิออกมาหา
แม่ก็ได้ถูกห้าสิบ
แซ่บนัวครัวหมอลำค่ะ อันนี้ครัว
อันนี้ใส่ชาเขียวด้วยนะ
อันนี้คืออั่น อาหารหลัก
สี่หนึ่งเจ็ดที่สวายป้าสี่หนึ่งเจ็ดได้หลายปันไดครับเลขดีเลขดังแท้
ฝากสาดไว้นั่นเลยค่ะ
ป้าสี่หนึ่งเจ็ดแม่ตรงๆเลยแม่
สาดพื้นไหนนัว อ๋อจ้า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 
อันนี้คืออาหารหลักของ
มากู้เร็ว
เมนูหลักของครัวหมอลำใจเกินร้อยเด้อค่ะพี่น้องตำหุ่ง
บ่เลี้ยวดอกว่ามันเต็มแล้วติอยู่ทางหน้า
ตำหุ่งอันนี้แม่นอีหยังนี่
ข้าวเบียร์ค่ะข้าวเบียร์
ข้าวเบียร์ครับ
โอ้ข้าวเบียร์
หมอนั่งกินแล้วพี่น้องไปรีวิววันนี้เราจะไปรีวิว
ยายตุ้งยายตุ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงกี่โมงคะ
เพิ่งมาถึงค่ะ
มาถึงเจอกันหน้าเวทีเด้อมือแรง
โอเค อันนี้อั่น เมนูมื้อนี้คือแกงเห็ดเข็มนะคะ
แกงเปิดค่ะแกงเปิด
พอโตมาถึงแล้วแม่โต้งมาหอดแล้ว
เออ แกงแกงเห็ดเข็มใส่อันคลอโรฟิลล์
ชาเขียว
โอชาเขียว คลอโรฟิลล์นะคะพี่น้องค่ะเอาเลิศ
เอาคือไม่ยังนี่
ย่อย่อแม่ไอ้มันนอนคน
เอาคือใส่เสียนบักฮวงแม่แกงหน่อไม้ไหม
เอาผสมเนาะเอาตื้มกันมันยังได้หลายแม่ลูก
ป้าเจ้าประหยัดปัดนั้นไหม
จ้า